มาต่อกันกับประเด็นที่เกี่ยวเนื่องต่อโยงกันมาตั้งแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์เช่นเดียวกันนั่นก็คือรายการแฉที่มีกันออกมาตอนช่วงค่ำของวันศุกร์ที่ผ่านมาและมันก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะคะเพราะว่าทางคุณไอติมกับคุณเพชรกรุณพลเนี่ยไปออกรายการค่ะแล้วก็มีคุณน็อตวรลิศซึ่งเป็นพิธีกรในรายการเนี่ยออกมาแย้งโอ้โหจนกระทั่งทำให้ทัวร์ลงเลยทีเดียวก็พูดถึงเกี่ยวกับประเด็นมาตรา112นะคะและทางโตคุณเพชรเนี่ยก็มีการพูดในรายการว่า อังกฤษเนี่ยก็มีสุดโต่งไหมสวีเดนอีกเดนมาร์กอีกเขาก็มีกฎหมายคุ้มครองเจ้าและยกเลิกเกณฑ์ทหารสุดโต่งแล้วเจริญแบบนั้นเนี่ยเราไม่อยากสุดโต่งกันเหรอ เมื่อคุณเพชรกรุณพลพูดแบบนี้ค่ะก็เลยทำเอานะคะโลกออนไลน์มีทั้งคุณมนธานีนะคะแล้วก็มีอีกหลายคนออกมาตอบโต้คุณเพชรกรุณพลค่ะว่าคุณเพชรกรุณพลเนี่ยพูดไม่หมด ในความเป็นจริงแล้วประเทศเจริญที่เขาเกณฑ์ทหารเนี่ยอย่างเช่นสิงคโปร์เกาหลีใต้ไต้หวัน UAE นอร์เวย์สวิสสวีเดนเดนมาร์กก็ยังเกณฑ์อยู่ ไม่เห็นจะต้อง ยกเลิกอะไร อยู่ๆเนี่ยนะคะเนี่ยรู้เอาไว้ว่าประเทศที่เจริญเขาเกณฑ์ทหารนะ สิงคโปร์เกาหลีใต้ไต้หวัน UAE นอร์เวย์สวิส สวีเดนเดนมาร์กก็ยังเกณฑ์ทหารอยู่ ทำไมคุณเพชรกรุณพลไม่ยกขึ้นมาบ้าง และอีกอย่างหนึ่งนายกรัฐมนตรีอังกฤษและสวีเดนเนี่ยมีหน้าที่นะคะที่จะต้องทูลเกล้าถวายรายงานและปรึกษาพระประมุขทุกอาทิตย์ด้วยซ้ำ คือถ้าหากว่าจะเอาอย่างอังกฤษและสวีเดนอย่างที่คุณเพชรกรุณพลว่า รัฐบาลนะคะก็จะต้องไปถวายรายงานและปรึกษากับพระประมุขเนี่ยทุกอาทิตย์ ต้องทำอย่างอังกฤษต้องทำอย่างสวีเดนนะ และที่สำคัญก็คือ กษัตริย์ของสวีเดนค่ะสามารถที่จะวิจารณ์การทำงานแย่ๆของรัฐบาลได้ ในฐานะประมุขของประเทศจะเอาอย่างสวีเดนไหมนะคะในเมื่อคุณเพชรกรุณพลเนี่ยยกตัวอย่างมา และประมุขของอังกฤษค่ะมีอำนาจตามรัฐธรรมนูญทรงปลดนายกได้ และมาเลเซีย พระประมุขเนี่ยนะคะก็มีอำนาจในการตัดสินข้อขัดแย้งที่นักการเมืองเนี่ยยุติไม่ได้ด้วย และขณะเดียวกันสภาสูงของอังกฤษนะคะที่เรียกกันว่า House of Lords เนี่ยสภาขุนนางก็มาจากการแต่งตั้งของพระบรมวงศานุวงศ์และสืบทอดกันมาในตระกูลนี่แหละค่ะเป็นประเด็นที่ทางคุณเพชรกรุณพลไม่ได้พูดนะคะ จากประเด็นนี้นะคะก็ทำเอาในโซเชียลมีเดียเนี่ยมาวิพากษ์วิจารณ์กันไม่น้อยเลย อย่างในถึงเมตตาดีก็บอกว่าปล.เป็นสลิ่มเนี่ยต้องทำงานหนักจริงๆนะคะก็ออกมาพูดในแง่ของข้อเท็จจริงที่บรรดา เหล่าฝ่ายโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะมักจะพูด ความจริงแบบไม่หมดหรือไม่อีกทีหนึ่งก็ใช้ความเท็จว่าบิดเบือนข้อมูลนะคะ ในเดอะเมตตาดียังได้มีการโพสต์ไว้อีกด้วย ว่าพี่เพชรเนี่ยแกขึ้นชื่ออยู่แล้ว ในเรื่องรู้สลึงคุยบาท ตอนวัคซีนก็บ้งมารอบหนึ่งแล้วไปเถียงเพื่อนช็อตไฟเซอร์ดีที่สุดวัคซีนกันติดปล่อย fake news เต็มคาราเบลค่ะ จากประเด็นนี้มาต่อกันกับอีกประเด็นหนึ่งซึ่ง เป็นประเด็นที่ต่อเนื่องกันมาจากการเปิดข้อมูลออกมาจากปราชญ์สามสีค่ะโอ้กลายเป็นเรื่องเป็นราวเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมคะจนกระทั่งตอนนี้ต้องตามหาคนหายกันละนั่นก็คือทางด้านตัวของ คุณ รังสิมันต์โรมที่ถูกพาดพิงไป ว่ามีเรื่องของการอันนี้เป็นการระบุออกมานะคะจาก ทางด้านตัวที่ปราชญ์สามสีนี่ก็ใช้คำว่าซิ่วคุณซิ่วหรือว่า HS Stencil นะคะ ที่ออกมาเปิดประเด็นเอาไว้ว่ามีเรื่องของการรับเงินรับทองจากองค์การนานาชาติเนี่ย เพื่อที่จะให้ยกเลิกมาตรา 112 แล้วก็มีการตั้งเครือข่ายเนี่ยอยู่ในต่างประเทศซึ่งก็มีชื่อนะคะของคุณรังสิมันต์โรมเนี่ยไปอยู่ในเครือข่ายนั้นด้วยรวมไปถึงภรรยาด้วยเรียกว่ายกครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะปรากฏว่าหลังจากที่มีการเปิดประเด็นนี้ออกมาน่าแปลกใจที่คุณรังสิมันต์โรมไม่ได้ออกมาตอบโต้หรือให้ข้อมูลอะไรใดๆทั้งสิ้นไม่มีการชี้แจงใดๆในเดอะเมตตาดีค่ะก็เลยมีการโพสต์ข้อความเอาไว้ว่าอดเป็นห่วงไม่ได้จริงๆชาวเน็ตแจ้ง ลายจุดคือบก.ลายจุดนะคะฝากมูลนิธิด้วยคือมูลนิธิกระจกเงาเนี่ยแหละตามหาน้องใบพลูหรือว่าคุณรังสิมันต์โรมนั่นเองที่ชื่อเล่นจริงๆคือชื่อใบพลูเนี่ยหายเงียบไปหลังจากที่ถูกแฉว่ารับเงินต่างชาติป่วนประเทศไทยค่ะยังมีการแฉต่อมาอีกนะคะในปราชญ์สามสีค่ะ นำเอาภาพของนะคะนำเอาภาพของ HS Stencil เนี่ยที่ถ่ายภาพคู่กันกับปวิน โดยสำหรับคนที่บอกว่าในซิล คือ HS Stencil เนี่ยไปจิบชานะคะที่ชาโตหนึ่งเนี่ยกับนายปวินตอนไปรับจ้างจากฝรั่งให้โจมตีรัฐบาลไทยเนี่ยจริงเหรอ ก็มีการนำเอาภาพนะคะชาโตที่ว่านี้มาให้ได้เห็นพร้อมกันกับ ภาพของ HS Stencil เนี่ยถ่ายคู่กันกับปวินนั่งคู่ขนาบข้างกันเลยค่ะนะคะจะว่าไปว่าไปขอถ่ายภาพคู่เนี่ยไม่ได้แน่ๆเลยเพราะภาพเนี่ยคือรู้เลยว่าสนิทกัน ปราชญ์สามสีค่ะ ยังตามต่อไปอีกว่าจากการโพสต์นะคะที่นายสมรนนท์แย้มอุทัย หรือที่สังคมรู้จักกันในชื่อของ HS Stencil เนี่ย ซึ่งทางปราชญ์สามสีก็ใช้คำว่าในซิลเนี่ยได้โพสต์ถึงรังสิมันต์โรมนะคะสสก้าวไกลโดยแสดงความไม่พอใจในเรื่องที่สสพรรคก้าวไกลบางคนเนี่ยดื้อรั้น ที่จะรีบเร่งแก้ไขหรือว่ายกเลิกมาตรา 112 โดยไม่สนเรื่องของการจับขั้วรัฐบาลจนทำให้สูญเสียโอกาสในการจัดตั้งรัฐบาลไปอย่างน่าเสียดาย เรื่องนี้ ทำให้ในซิ่วเนี่ยตัดสินใจแฉถึงความห่วงใยในการแก้ไขมาตรา 112 ค่ะว่ามันเป็นผลพวงมาจากเรื่องปากท้องของขบวนการล้มเจ้าในต่างประเทศที่จะเดือดร้อนหากว่าก้าวไกลในขึ้นเป็นรัฐบาลแล้วปล่อยวางเรื่องของการแก้ไขมาตรา 112 โดยนิซิลเนี่ยแอบใบ้เอาไว้ว่านายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลสามารถดำรงอยู่ในประเทศฝรั่งเศสได้อย่างไร ฝ่ายที่ยังเชื่อในรังสิมันต์โรมแล้วก็เครือข่ายฝ่ายเรื่องที่ทางด้านของปราชญ์สามสีเนี่ยนะคะเขาได้ไปขุดคุยเกี่ยวกับกระบวนการเครือข่ายนะคะที่อยู่ในต่างประเทศแล้วก็มีการรับเงินทุนจากต่างชาติเพื่อให้มีการยกเลิกมาตรา 112 แล้วก็การโจมตีสถาบันพระมหากษัตริย์นั่นเองโอ้โหเรียกว่าเป็นการขุดคุยนะคะออกมาจาก Head 8 Stencil ที่เขาออกมาขุดคุยเนี่ยเป็นเพราะว่าเขาไม่พอใจกับบรรดากลุ่มคนเหล่านี้ที่ยังคงยืนยันว่าจะต้องมีการยกเลิกมาตรา 112 ซึ่งก็ไปขัดขวางทำให้พรรคก้าวไกลไม่สามารถที่จะจัดตั้งรัฐบาลได้เองนั่นเองนะคะก็เลยเป็นที่มาแล้วค่ะที่ทำให้เขาออกมาเปิดโปงเรื่องของเงินให้การสนับสนุนและเรื่องของกระบวนการต่างๆที่เกิดขึ้นในเครือข่ายของต่างชาติค่ะโดยนะคะขณะนี้เนี่ยทางด้านตัวของคุณรังสิมันต์โรมเองก็ยังไม่มีการชี้แจงนะคะกับ ชื่อที่ไปปรากฏอยู่ในเครือข่ายนี้ด้วย ซึ่งนะคะในป่า3-4เนี่ยเขาก็โพสต์เอาไว้นะคะว่าในรายชื่อเนี่ยปรากฏคนไทยอีกหลายคนนะคะนอกเหนือไปจากตัวของคุณรังสิมันต์โรมและก็ภรรยาแล้วเนี่ยยังมีคนไทยอีกหลายคนค่ะที่เป็นที่รู้จักกันดีเพราะว่ามีวีรกรรมทำกันเอาไว้เยอะทั้งหมิ่นสถาบันทั้งขู่อาฆาตผู้จงรักภักดีอีกด้วย และยังไงก็ตามจากข้อมูลนะคะจดหมายที่ในซิลเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยจะเห็นได้ว่าเป็นจดหมายที่โดนส่งต่อมาจากปวินชัชวาลวงศ์พันธ์ค่ะโดยมีการแนบไฟล์จดหมายเชิญเนี่ยจาก University of Bonn ที่ประเทศเยอรมนีโดยมีโอลิเวอร์พายค่ะเป็นผู้เซ็นกำกับรับรองโอลิเวอร์พายคนนี้คือใคร หากติดตามงานกิจกรรมที่จัดขึ้นของ University of Bonn เนี่ยหลายต่อหลายครั้งจะปรากฏชื่อมูลนิธิที่เขียนเป็นภาษาเยอรมันนะคะว่า ASEAN Horst Stiftung คือพอสืบค้นเว็บไซต์ของมูลนิธิดูเนี่ยจะพบว่าชื่อของโอลิเวอร์พายเนี่ยถูกระบุว่าเป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิอาเซียนฮอสเนี่ยนะคะแล้วก็เป็นอาจารย์อยู่ที่ Bonn University ซึ่งถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวโดยมีคุณประภากรวงรัตนาวินหรือว่าลิปเพิร์ตในรายชื่อของคณะกรรมการอีกด้วย และทีนี้พอติดตามกิจกรรมนะคะที่อาเซียนโฮสเลยเนี่ยนะคะได้ทำเนี่ยก็จะเห็นว่าเต็มไปด้วยกิจกรรมทางการเมืองค่ะเพื่อสนองการประท้วงต่อต้านรัฐบาลไทยรวมไปถึงการประท้วงต่อต้านมาตรา 112 ด้วย แล้วก็จากข้อมูลในเว็บไซต์ที่เปิดเผยหลายแห่งระบุตรงกันว่ามูลนิธินี้นะคะกระทรวงเศรษฐกิจของรัฐบาลเยอรมนี อยู่ในกระทรวงเศรษฐกิจของรัฐบาลเยอรมนีในเวลานั้น ส่วนพรรคการเมืองในเยอรมนีเนี่ยจะได้เงินมาจากนายทุนในยุโรปคนไหนเนี่ยเรื่องนี้ยังต้องติดตามกันต่อไป เพราะฉะนั้นเรื่องที่ในซิลเนี่ยเขาจะบอกว่าตัวเองรับงานจากต่างชาติแทรกแซงไทยอันนี้ก็น่าจะมีมูลความจริงแต่ว่าสำหรับนักการเมืองที่ยังคงเล่นบทนักเคลื่อนไหวต่อต้านกฎหมายไทยทั้งสามีทั้งภรรยาสังคมไทยต้องพิจารณาแล้วล่ะว่าสมควรหรือไม่ที่จะมองเป็นขบวนการนอมินีข้ามชาติค่ะ และนะคะนอกเหนือไปจากปราชญ์สามสีเนี่ยออกมาทะลุทะลวงเรื่องนี้แล้วนะคะคุณผู้ฟังคะ ทางเจ๊จุกคลองสามค่ะเจ๊จุกคลองสามก็ยังขุดคุยกันต่อไปว่าแมวของเฮดเอต้องการสื่ออะไรนะคะเซนซิลเฮดเอเนี่ย ถ้าการพบปะกันที่ปราสาทหรูในปารีสไม่สำคัญจริงในเมื่อโดนสถานทูตฝรั่งเศสเนี่ยปฏิเสธวีซ่าทำไมต้องมีการออกเอกสารปลอมเพื่อให้ได้วีซ่าจากเยอรมนีแทน ส่วนวันเดินทางไม่ได้ลงเครื่องที่ DE นะจองตั๋วไปลงที่ปารีสตรงไม่สงสัยกันเหรอถ้าโรมว่าไม่จริงก็ออกมาด่ามันสิคะ และนะคะเจ๊จุกยังบอกไปอีกว่าถ้าทุกอย่างที่เฮดเอเนี่ยนะคะเอามาแฉปลอมทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เรื่องจริงตามที่มันเล่า โรมปวินสสจ.อาจารย์ธรรมศาสตร์และคนอื่นๆที่ไปด้วยรวมไปถึงฝรั่งที่ถูกอ้างว่าเป็นคนทำเอกสารปลอมให้เนี่ยก็ออกมาพูดแค่นั้นเองทำไมเลือกที่จะเงียบ โดยแมวเฮดเอคนนี้หรือว่าในซิ่วเนี่ยมีเอกสารอีกเพียบรีบชิงแก้ก่อนไหม โดยเนี่ยนะคะ ทางเจ๊จุกยังบอกอีกด้วยว่าองค์กรนี้คือองค์กรอะไรทำไมกล้าทำหนังสือปลอมแล้วก็เชิญนะคะในซิ่วคนนี้ไป พอไปไล่เปิดดูในเฟซเนี่ยโอละแม่มีแต่ภาพกิจกรรมของกลุ่มล้มเจ้าในยุโรปแล้วก็ม็อบในไทยเนี่ยอยู่เพียบเลยและนอกจากนี้ยังสนับสนุนการทำกิจกรรมต่างๆทั้งในและต่างประเทศอีกมากมายสงสัยคนออกตังค์ให้กับ นายสเตนซิลคนนี้เนี่ยนะคะไปสัมมนาที่ฝรั่งเศสเนี่ยเป็นใคร และนะคะที่บอกว่าถูกเชิญให้ไปสัมมนาในช่วง 20-22 กรกฎาคมปี 61 ที่ปารีสเนี่ยดูข้อมูลในเพจนะคะของอาเซียนฮอสเนี่ยไม่เจอภาพอะไรแต่ดันไปเจอภาพของสมยศพฤกษาเกษมสุขและคนไทยที่หนีคดีมาตรา 112 ไปอยู่ในงานสัมมนาที่เบลเยียมในเดือนตุลาคมปี 61 ซึ่งมีดร.โอลิเวอร์เนี่ยอยู่ด้วย ข้อสงสัยก็คือใครจ่ายตังค์ให้สมยศไปเบลเยียมทำไมมีแต่พวกต่อต้านสถาบันทั้งนั้นนี่เจ๊จุกมาขุดอีกคนหนึ่งนะคะท่านผู้ชมคะและไปไกลมากกว่านั้นค่ะ18 มิถุนายนปี 59 มูลนิธินี้นะคะจัดสัมมนาค่ะและมหาวิทยาลัยบอนด้วยนะจัดสัมมนาเรื่องทหารกับการลงประชามติโดยมีปวินแล้วก็ทนายทรายเนี่ยไปด้วยซึ่งเป็นทนายของตะวันแบมแล้วก็หยกข้อสงสัยนะคะที่เขาวางแผนทำกันแบบนี้มาเนี่ยคือวางแผนกันมานานมากแล้วค่ะต่างชาติเหล่านี้คือใครสถานทูตเยอรมนีให้คำตอบได้ไหมคะเพราะโรมเนี่ยมันปิดปากเงียบเลย องค์กรอยู่เยอรมันแต่ทำไมลงแต่ภาพของพวกล้มเจ้าต่างประเทศและภาพม็อบกีบในไทยได้ประโยชน์อะไรกับการทำแบบนี้กันแน่ตอนนี้กำลังเป็นเรื่องที่ถูกตั้งคำถามกันออกมาอย่างมากมายเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมคะ